มาจ้าถึงหนองปลาแล้วพี่น้อง แบกกิ่งไม้อีกเหมือนเดิมทั้งแบกทั้งคอน
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย
มาจ้าถึงหนองปลาแล้วพี่น้อง
เข้าป่าเข้าใจ
แบกกิ่งไม้อีกเหมือนเดิมทั้งแบกทั้งคอน
ยายเข้าใจไออุ่น
มาลุ้นกันเด้อว่าจะได้ปลาไหม ถึงแล้วค่ะ คุณตาก็เริ่มแล้วค่ะ อันดับแรกเราจะปูผ้ายางก่อนค่ะ ได้หรือไม่ได้ก็ปูไว้ก่อนละพี่น้องเอ้ย บ้านเองบอกว่าโอ้ยจะหมานไหมเนาะตั้งรักไว้ก่อนนี่นะ <laughs> หมานไม่หมานก็ปูไว้ก่อนเลยค่ะ ทำไมถึงปูผ้ายาง เราจะปูผ้ายางคือว่า เวลาเอาปลามาเทมันจะง่ายแล้ว
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
ถ้าเราเทใส่กับพงหญ้านี่ค่ะ มันก็ จะเลอะหญ้าไปอีก
และหลงรัก เรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ
หากระชังไม่เจอ
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์ ดินแดน
เห็นแล้วเหรอ
ที่อบอุ่นงดงาม ฟินแลนด์
เลิกตึกอ่ะ
ดินแดนแห่งรักงดงาม
ปั๊บปาเลิกตึกอ่ะ โอ้เจอแล้วเจอแล้วค่ะ แกไม่ให้ยายสนยกเพราะว่าพ่อยายสนยกแล้วแกกลัวกระชังแกบิดแกเบี้ยว โอ้ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> มันบางตัวมันก็รอดออกแกก็เลยวิ่งเอาวิ่งไปวิ่งไป โอ้อันนี้เห็นไหมคะ ลูกนี้จะได้ ลูกนี้จะได้เยอะ ทุกทีเพราะว่ามัน ช่วงข้างบนนะคะกระชังลูกนี้มันจะอยู่ช่วงข้างบนแล้วทีนี้ช่วงนั้นมันจะแคบ แล้วปลามันก็ มัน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 ไปไม่รอดนะคะ <laughs> ช่วงมันแคบทีนี้ช่วงมันกว้างมันก็ ลอยน้ำขึ้นข้างบนกระชังเนาะค่ะเนาะ อันนี้ช่วงมันแคบมันก็เลย จะได้เยอะ คุณตาก็ทำการเทออกมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะเราพวกเราถึงรีบก็เหมือนทุกคลิปที่บอกนั่นแหละค่ะพวกเราถึงรีบเพราะว่ามันจะ เดี๋ยวปลาขาวมันขึ้น นี่เห็นแล้วค่ะคลิปที่แล้วที่ยายสนบอกว่า ถ้าปลาเห่ากี่ปลาตัวลายๆนะคะถ้าตัวเล็กเขาจะไม่เอาไปนะคะเพราะว่ากฎหมายเขาจะห้ามค่ะ เขาให้เอาแต่ตัวใหญ่ไปค่ะถ้าตัวเล็ก เขาก็ห้ามตัวนี้เราจะโยนลงกลับคืนด้วยค่ะ อันนี้เราจะโยนลงกลับคืน นี่ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เราจะเอาไปลง ไปลงน้ำเหมือนเดิมด้วยค่ะ ปลา ตัวขนาดนี้เด้อค่ะพี่ๆน้องๆ อันนี้เราจะไม่เอาค่ะเดี๋ยวผิดกฎหมายค่ะถ้าว่าเราเอาไปหรืออย่างไงเนาะค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าแล้วทีนี้ถ้าเขามาตรวจเจอตอนเราขึ้นไปจากนี่เนาะค่ะเนาะเราจะโดนปรับแล้วก็โดนจับเนาะค่ะพี่ๆน้องๆเดี๋ยวเสียตังค์ อันนี้เราจะโยนลงเหมือนเดิมค่ะเราเอาไปปล่อยเหมือนเดิมเด้อค่ะพี่ๆน้องๆจ๋า เดี๋ยวจะเอาไปปล่อย เอาเข้าเอาเข้า เอาเข้าลงน้ำเหมือนเดิม ไปแล้ว แกไปแช่อีกแล้วค่ะอันนี้เดี๋ยวแช่ไว้ตอน ไม่ตอนเย็นก็พรุ่งนี้มาดูอีก มาเด้อค่ะหาปลาด้วยกันนี่แหละชีวิตของพวกเรา สองตายาย <laughs> แกเล็งของแกว่า มันจมไปไหม ปกติจะเอาเชือกผูกเด้อค่ะพี่ๆน้องๆถ้าเชือกผูกแล้วทีนี้คนเข้ามาเห็นเชือกมันลอยอยู่เขาก็มา ขโมยกระชังของเรา วันนี้เป็นหน้าที่ของคุณตา
Eikä
โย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  จับไปจับไป บอกฉันนั่งไม่ลงฉันนั่งไม่ลงไม่เป็นไรนั่งไม่ลงก็ นั่นแหละ เก็บเข้าไป ตามสบายคุณตา มาเด้อพี่ๆน้องๆสองตายายหาปลา ได้เกือบเต็มถังพี่น้อง วันนี้มีแดดบางทีจะมาตอนเย็นอีกรอบนึงค่ะ เพราะว่าถ้ามีแดดปลามันจะขึ้นดี เหมือนเมื่อวานนี่ฝน เหมือนเมื่อวานฝนตกพี่น้องฝนตกปลาก็ขึ้นดีเหมือนกันเรามาเอาสองรอบเมื่อวาน มาเด้อค่ะอยากให้เป็นบ้านเองเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นบ้านเรานี่โอ้ย นี่นะคะถ้าปลาขาวขึ้นเดี๋ยวหลังจากนี้อีกสักอาทิตย์กว่าๆเดี๋ยวปลาขาวขึ้นอีที่นี่พี่น้องเอ้ยเอามาทำปลาร้าเด้อ ยายก็ทำไม่ไหวค่ะพวกปลาร้าพวกอะไรอย่างกันนี่เนาะค่ะเนาะ ตัวนางๆเลยทำไมถึงว่าได้ตัวนางๆเพราะว่า กระชังเรามันห่างนั่นเอง ได้เยอะอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อค่ะเด้อมาอยู่เมืองนอกน้ำกันก็ยายสนอยู่เมืองไทยยายสนไม่เคยหาปลาแต่ว่ามาอยู่เมืองนอกได้หาปลากินเองค่ะ ได้ทำทุกอย่างอยู่ที่นี่ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้กินค่ะ ถามว่าในตลาดมีขายไม่มีมันก็จะไม่มีปลาพวกนี้ค่ะเขาไม่เอาไปขาย อย่างปลาขาวนี่เขาไม่เอาปลาไปขายค่ะ แถวบ้านนี่เขาเรียกปลาแมวเขาเอาไปให้แมว
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
แถมเขาว่าปลาขี้ขยะด้วยซ้ำไปพี่น้องคนบ้านนี่นะเขาไม่กินปลาขาวค่ะ
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
เขาจะกินแต่ปลานี่แหละค่ะปลาเกล็ดอันนี้แต่ถามว่าถ้าปลาขาวเขาเอาไปทำอะไรบางทีเขาก็เอาไปทำเป็นในพวกปลากระป๋องนะคะ
สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
คนส่วนน้อยที่จะกินค่ะ
ฤดูกาล และวันเวลา
ไปคุณตากลับบ้านเรา
เก็บเห็ด
อย่างหนองนู่นนะคะยังดีนะที่ว่ามัน
เข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
มันถึงกันกับหนองข้างล่าง มันจะมีหนองข้างล่างแล้วก็หนองข้างบนมันจะเป็นสองหนองแล้วที่นี่
ตก ปลารักในการผจญภัย
น้ำมันไหลมานี่ค่ะ ไหลผ่าน
เข้าป่าเข้าใจ
ทุ่งนาเข้ามาทุ่งนาเขาทำคลองแล้วข้างบนเขาจะทำพวกตาน้ำเนาะค่ะ
ยายเข้าใจไออุ่น
บ้านยายสนก็เรียกเขาเรียกว่าตาน้ำที่ว่าเขาลาดปูนเอาไว้นะคะ แล้วที่นี่น้ำมันก็ตกลงมาแล้วปลามันก็ไปเล่นน้ำแต่ที่นี่ตอนนี้ น้ำข้างล่างกับข้างบนนะคะมันชนกันแล้วมันไม่ไหลค่ะ มันจะเลยอยู่ลักษณะนี้ค่ะพี่ๆน้องๆไม่งั้นปลาเยอะกว่านี้ถ้าน้ำไหลนะปลาขาวโอ้ยเอาไปไม่ไหวเลยเด็กค่ะ บางทีตามหนองนะคะพี่ๆน้องๆ อันนี้ยังว่ามัน มันชนกันกับหนองข้างล่างพอเวลานั่นปลามันจะ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
ลงไปหนองข้างล่างหมดค่ะพี่ๆน้องๆแล้วทีนี้
และหลงรัก เรื่องราวผจญภัย
ถ้าว่าหนองไหนที่ว่ามันไม่มีหนองใหญ่ข้างล่างปลามันไม่ลงไปเด้อค่ะ
ร่วมทุกข์ ร่วมสุขร่วมปันใจ
น้ำมันจะขุ่นคลักเลยแล้วทีนี้ปลามันเยอะเกินเขายังเทศ
เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
ทางเทศบาลของเขา เขาจะมีไอ้
ดิน แด
มีคนมาตักไปทิ้งนะคะพี่ๆน้องๆค่ะเพราะว่าปีนั้นเขามาตักไปทิ้งเขาโทรให้สามียายสนมาเอาอยู่
น ที่อบอุ่น งดงาม ฟินแลนด์
บอกว่าเนี่ยเธอจะเอาปลาไหมจะเอาก็มาเอาพวกยายสนก็มาเอาแต่ตัวใหญ่ๆ
ดินแดนแห่งรักงดงาม
เขาเอาไป เอาไอ้รถแมคโครขุดฝังทิ้งนะพี่น้อง มันเยอะจัดแล้วทีนี้เขาก็แบ่งไปสวน สวนสัตว์ด้วยเขาไปให้นกที่สวนสัตว์ค่ะ ถ้าว่ามันเป็นหนองเป็นอะไรอย่าง เขากลัวน้ำมันสกปรกเขาก็ ตักไปทิ้งนะคะถ้าเป็นบ้านเราโอ้ยสนุกใหญ่พี่น้อง ทำปลาร้าขายเนาะ